สวัสดีค่ะ วันนี้สคบ.ขอเสนอสาระเกี่ยวกับผู้บริโภคเรื่อง สนามเด็กเล่น อันตรายใกล้ตัวที่ควรระวัง จากหลายครั้งที่ผู้บริโภคมักได้ยินข่าว เด็กประสบอุบัติเหตุจากเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่น บางรายอาจแค่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย บางรายโชคร้ายหน่อยก็ถึงกับพิการ และบางรายก็อาจเสียชีวิต ซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้ใหญ่ไม่ควรละเลย โดยในรอบหลายปีที่ผ่านมาพบว่า ปัญหาการได้รับบาดเจ็บยังคงเกิดจากอุปกรณ์เครื่องเล่นในสนามในโรงเรียนมากที่สุด รองลงมาคือในหมู่บ้าน ชุมชน ตามด้วยสวนสาธารณะ คำถามที่ตามมาก็คือ หน่วยงานหรือผู้เกี่ยวข้องใดควรจะเป็นผู้รับผิดชอบ จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คณะอนุกรรมการวิชาการคุ้มครองความปลอดภัยของสนามเด็กเล่นและอุปกรณ์เครื่องเล่นสนาม ได้ออกข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของสนามเด็กเล่น ได้แก่ อุปกรณ์เครื่องเล่น การติดตั้ง การบำรุงรักษา และผู้ดูแลการเล่น โดยกำหนดให้สนามเด็กเล่นควรมีพื้นสนามปลอดภัย เช่น พื้นทรายละเอียดหนา 30 เซนติเมตร เครื่องเล่นทุกชิ้นต้องฝังฐานรากและยึดให้แน่น และต้องมีความสูงที่เหมาะกับวัยผู้เล่น มีระยะห่างระหว่างเครื่องเล่นไม่น้อยกว่า 1.8 เมตรโดยรอบ สีที่ใช้ต้องมีความปลอดภัยสำหรับเด็กเมื่อมีการสัมผัสและสูดดม และควรสำรวจเครื่องเล่นก่อนเปิดใช้งานทุกครั้ง รวมทั้งต้องมีผู้เฝ้าดูแลการเล่นเพื่อให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที ดังนั้น คณะกรรมการว่าด้วยฉลากแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช 2522 ได้ออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลาก ฉบับที่ 25 พุทธศักราช 2550 เรื่อง ให้อุปกรณ์เครื่องเล่นสนามเป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องจัดทำฉลากสินค้าตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลาก เรื่อง ลักษณะของฉลากสินค้าที่ควบคุมฉลาก พุทธศักราช 2541 และระบุรายละเอียดเกี่ยวกับข้อแนะนำและคำเตือนไว้ที่ตัวสินค้าในลักษณะคงทนถาวรและบริเวณใกล้เคียง เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอีกทางหนึ่ง หากผู้บริโภคมีปัญหาสามารถปรึกษาสายด่วนสคบ. 1166 หรือร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมทุกจังหวัดนะคะ